ก็บอกว่าไม่อาจคอยดูเด็ก คอยดูเด็กส่งเด็กและทั้งที่
สวัสดีค่ะอ่ะฮิปเตอร์มาแล้วอ่ะเพื่อนๆในห้องหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาลูก เดี๋ยวให้เดี๋ยวรอครูแคทแป๊บนึงนะ เจอหรือยังฮิปเตอร์เจอยังลูก เล่มนี้ครับ เก่งมากเลยอ่ะเอาเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน คุณครูน้ำตาลมาสาย เพราะว่าพาเพื่อนๆไปกินขนมมานะคะลูก อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนเข้าห้องก่อนนะคะ รอเพื่อนเพื่อนก่อน
ต้องกลับบ้านลูกอะตอม เดี๋ยวรอเลยรอคุณแม่มารับ อันนี้ของใครน้ำผัก ประกอบแน่นอน
ใช่ใช่ถ้าไว้ใกล้ๆแถวๆนั้นก็ อ่ายูมีมาแล้วอ่ะเด็กๆเปิดหน้านี้เลยค่ะลูก หน้านี้ค่ะเห็นไหมคะ
อืม
อ่ะ ลากเส้นตามรอยปะเลยลูก
ดินสอ
อืมลากเส้น
ไม่ก่อนกลับมันไม่ทันหรอก
อ่ะวงกลมครับ
นี่ไง
เราไม่เอาไปอ่ะ
อ้าวหนูบอกแล้วว่าตั้งไว้ตรงนั้น
ค่อยๆลากไป
โอ้นี่มันคงใหญ่มากมาก
น้องยังมีออกมาข้างนอกแล้วค่ะครูน้ำตาลคะ
อ่าเด็กๆวงกลมเลยค่ะ อะไรนะคะคุณแม่
น้องยังมีออกมาข้างนอกแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้หนังสือออกมาค่ะ
อ๋อกลับกลับค่อยกลับไปทำก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณครูพาเด็กๆในห้องไปทานขนมมาเลยเวลานิดหน่อยค่ะ
นึกว่าไม่เรียนเห็น ค่ะเดี๋ยวน้องยังมีออกมาข้างนอกค่ะ
ค่ะค่อยกลับไปทำค่ะ
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะคะ
ค่ะทำย้อนหลังได้ค่ะคุณแม่
จะมีสวัสดีครู
ค่ะ
ไม่เอา
เอา
อ่ะ
อ่าเด็กๆในห้องนะคะ
เขียนครับ
เขียนลากเส้นตามรอยปะเลยค่ะลูก อ่ะเห็นวงกลมไหม ลากเลยค่ะลูกว่าลากวงกลมเลยตามรอยปะนะคะ
เอาลบก็ลบ นี้ลบแค่หยุดไปดูอันนี้ลบแค่อันนี้ ค่อยลบ อืม อ่ะเขียนครับ อ่ะเขียนครับ ค่อยๆเขียนครับ
ลากเลยค่ะลูก
ครูรออยู่ เขียน เออ
อ่าลากเลยนะคะลูก
อืมเขียนแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ หน้าสิบหก
หน้านี้หน้าอะไร
หน้าสิบเจ็ด
หน้าเจ็ดนี้
หน้าเจ็ด หน้าสิบเจ็ด ไม่ใช่นะหน้าสิบเจ็ด ถึงหน้าสิบเจ็ดนะครับ
หน้าเจ็ดอ่ะ
หน้าสิบเจ็ด
ลากเลยค่ะลูก ลากเลยนะคะ
นะคะ
ลากเลยค่ะเด็กๆลากเลย
ไหนเขายังไม่เขียนเลย ได้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังครับ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเก่งมากเลย เสร็จแล้วทำหน้าต่อไปเลยค่ะลูก
เอาครับ เอาพักลง
เอ
ลากเลยค่ะ ลากเลย
โอ้
ลากสวยๆนะคะลูก
ใส่บ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ลงล่างเสร็จแล้วลูกมาอันนี้ของเราอันนี้
อ่าฮิปเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าหน้าต่อไปเลย
อันนี้ นี่แค่ลูกคุณต้องสอนต่อคุณต้องสอนต่อเลย เนี่ยค่ะ
เพื่อนหนูเรียนที่โรงเรียนนี้
ไปบ้าน บ้านมาก่อน ตั้งมันเลย นางลูก
อ่าน้องบอส
นาง
น้องบอสหยิบภาษาอังกฤษเล่มสีม่วงขึ้นมาเลยครับลูก
ไม่ยาก ไหนอยู่นู่นนู่นอยู่นู่นลูกไป
อีกหน่อยดิ
อาโป
ไม่โป๊
ใช่เล่มใหญ่
อ่า
นี่ไงเนี่ย
อ่าเก่งมากเลยครับ
นี่มันแบบ
เอ่อต้นข้าว
ตึ๊ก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  วันตก
ก็ทำ
อ่าไหนฮิปเตอร์เสร็จยังลูกหน้านี้เสร็จยัง
ดู เอาเขียน
เสร็จแล้วครับ
เขียนตามนี่
อ่ะ ครูดูก่อน
ให้หมดรองเท้า
เขียนหน้านี้ก่อนถึงหน้าถึงหน้านี้ดูนี่
เขาไม่ให้ระบายสี
ดู จุดตรงนี้ใช่ไหมให้ลากลงมาอย่างนี้ครับ
อ่าเก่งมากเลยครับอ่าลองครูน้ำตาลกับเพื่อนๆก่อนนะ
นี่ สอนอัตบอสทำเร็ว
ไม่เล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
ครูน้ำตาลเข้ามาช้า เพราะว่าพาเพื่อนๆไปกินขนมมา
ก็ไปเล่นนั่ง มีขนมครูมีขนมกินด้วย
ลากตามลูกช้างที่ลูกศรชี้นะคะลูก
เอา
ลากเลยค่ะ
อยากได้ของแต่ต้องเล่นดิ
ที่โรงเรียนก็มี
อ่ะอ่ะก็อยากเล่นรถแต่แต่ ไป
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นะครับ
อ่าเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปเลย U unicorn เสร็จแล้วเปิดไปหน้า U unicorn เลย
นี่ดูคุณครูก่อน
มาอยู่
ค่ะ
ยูนิคอร์นอ่ะดูคุณครูครับ
มาอยู่
เจอไหมคะลูก
มาอยู่นี่ทอน
อ่า U unicorn
อ่ะไม่ตั้งหรอ
นี่เป็น
นี่
คัปเตอร์โนนี่นะ
นี่เลย
หน้านี้เลย
ๆเขียน
เนี่ยไม่ใช่ม้าหนูอีคอนม้า
เมื่อกี้ก็เขียนวงกลมไง
อ่าลากเลยค่ะ U unicorn นะ
เอาไปยูนิคอร์นละ
มา
คะ
เร็ว
ลากตามรอยปะเลยค่ะลูก
มา
คอนมา
นี่ยูยูนิคอร์น
มันอยู่อีคอนเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่อยๆลากนะคะลูก
อ่ะ
ค่อยๆลาก
อ่ะครูตั้งเริ่ม อันนี้เพื่ออะไรครับ
ค่อยๆลาก ลากจากจุดไหน
เรียน
อ่าจากจุดกลมๆตรงนี
รู้ยัง เร็ว
้
นั่นนี่นี่
อาเขียนยูนิค
ค่อยๆลาก
นี่นี่
ดูก่อนอันนี้ก่อน นี่ ดูเด็ดดูตัวอย่างกูเด็ด เขียน
เออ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 
ข้างหน้านู้นก่อนดู
อันนี้
นู้นนู้น
เอาเวลานี้ก็
เขาเขียนไว้ด้วย
เออ
นี่อะไร
ได้ไหมคะ
นี่แหละ
อืม
อืมอันนี้ต่อ
จับดินสอดีๆได้ป่ะทำไมทำแขนอย่างนั้นน่ะ
ดูดิเขาเขียนนะ
เอามือวางกัน
เขียนตรงนี้
เขียน อ่ะเขียน
บอกให้เอามือเนี้ยวางกับหนังสือเนี่ย
ไม่เขียน
ทำยกมือขึ้นอย่างนั้นจะเขียนได้ไง
อ่ะ
เขียน
ไม่เขียนครับ
อันนี้เขา
เออเออเออโอเค
ก็มี
เขียนอย่างนี้
อ่ะ เอาไป
เสร็จหรือยังคะลูก
ดูสิครูถามนะลูก
นี้
อันนี้
เออ
เขียนหน้ามาก่อนไม่ใช่เขียนหลังก่อน
เสร็จหรือยังคะ
ไวมาก เสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลย
ไม่กูมันมีตกมีตกเหงื่อ
เตือนน้อยอ่ะอ่ะเขียนใหม่
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ
เนี่ย นี่เขียนนี่
นี่ไงตัวหนึ่งข้างล่าง
อ่าไหนลองอ่านไหนลองออกเสียงพร้อมคุณครูสิคะพีเตอร์
อ่ะ
อ่าตัว U
ยู
ยู
N
N
ตัวอะไรอ่ะ
I
A U
ไอ
N
ต่อไปมาคำนี้
I
C
E O
ต่อได้เลยนี่เขียนยูนิก่อนยูนิคอร์น
R N
อ่าเก่งมากเลย
นี่
พูดด้วย
กูนี่คน
มือให้ ตัวเองหน่อยเร็วเก่งมากเลยมีคอร์ใช่ไหมคะ
อ่ะจบลูก คุณก็จบ
ไม่ให้ส่งให้เพื่อนอ่ะ
อ่ะปรบมืออ่ะปรบมือปรบมือให้เพื่อนๆอ่ะ
เนี่ย
ก็เขียนสิ
สี
ไม่
อ่า
ไหนเขามีตรงนี้ให้ก็เขียนสิ
ทำสามหน้าพอค่ะ
ใครลบลายนี่แม่
เด็กๆทำแค่สามหน้าก็พอค่ะลูก
เอาเขียน
นี่ไง
บอกให้ทำมือดีๆทำมืออย่างนั้นจะเขียนได้ไง
อ่ะต่อไป หน้าต่อไปคุณครูให้ทำเป็นการบ้านนะคะลูก ให้ทำเป็นการบ้านค่ะอืม
ยังไม่เรียนดูคุณครูก่อน อ่านให้ครูฟังดิ
อยู่
นี่ดูสิ
หน้าต่อไปคือหน้านี้ใช่ไหมคะ
นี่ดู
อ่ะเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูนะคะลูก
ชี้แล้วอ่าน
อ๋อหน้านี้ใช่ไหมลูก
ยู
เขียนน้อยมากเลย
เอ็น เย็นหมด
เสียงดัง ทำไม
เขียนน้อยมากอ่ะคุณครูให้ทำเป็นการบ้านนะคะลูก มีการบ้าน แค่หน้าเดียวก็พอ เพราะว่าอังกฤษคาบที่แล้วเรามีสองหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ อ่านี่คุณครูให้แค่หน้าเดียวนะคะ แล้วก็เด็กๆไประบายสีม้ายูนิคอร์นอ่าแล้วเขียนตามรอยจุดปะนะคะลูก
สีแดงกว่า
นี่ไงมาอยู่ในคอนเสิร์ตแล้ว
คุณครูไม่มีอ่ะ
นี่ไง เติม
อ่าเสร็จหรือยังคะ
เขียนตัวยูก่อน เขียนก่อนแล้วค่อยระบาย
น้องบอสเสร็จยังลูก บอสเสร็จยังครับ
อืมเขียนดีๆสิครับ
ตึงตึงตึง
เพื่อนแล้ว
ใส่ต่อกันไหมใส่ได้อย่างก็ได้ ต้นตอนปิด ต้นตอนปิดต้นตอนปิด
ฟังครูก่อน
อ่าเสร็จหรือยังลูก
นี่ดี
อาเตอร์ทำเสร็จครูถามแล้วนะ
ไอ
ฟังครับ
ไหนฮิปเตอร์ทำการบ้านเสร็จหรือยังลูกทำการบ้านไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เก่งมากเลยครับ
นี่อีก นี่ไม่ฟัง
เก่งมากๆเลยครับ
ไอติม
เขามันหรออ่ะระบายสีครับ
อ่ารอบอสรอน้องบอสก่อนนะ เสร็จยังลูกบอสเสร็จยังครับ
ครับ
อ่าบอสเสร็จแล้วคุณน้ำตาลมีการบ้านให้หนึ่งหน้า ไหนดูสิครับ ไหนช่วยให้คุณน้ำตาลดูหน่อยลูก โอ้เก่งมากไหนซิมันมองไม่เห็นเลยลูกครูมองไม่เห็นเลยครับ อ่าเห็นแล้วไหนการบ้านทำแล้วเหรอทำการบ้านยังครับลูก
นี่
อ่า ถ้าทำการบ้านแล้ว
อ่ะ
นะจ๊ะ
ระบายสีเลยครับลูก
ระบายสี
ระบายสีการบ้านเลยเดี๋ยวคุณครูน้ำตาลจะไปแล้วนะ
ดี ค่อยๆ
จะไปดูเพื่อนๆนะคะลูก
ได้นะ เดี๋ยวเสียดู
อ่าคุณน้ำตาลจะไปดูเพื่อนๆแล้วนะ
ทำ เนี่ย อืม
เสร็จหรือยังครับ
วางครัวระบายสีอันนี้ นี่สีม่วงไงตรงนี้
ยา ปิดไม้ แล้วตรงไหนสีฟ้า
สีฟ้าไม่มี
รับไม่ไหว อืม
อ่าไหนใครเสร็จแล้วชูให้ครูดูหน่อย
อย่าบัง
เนี่ย
ไม่เกี่ยว
นี่สีม่วงระบายดูอ่ะนี่นี่สีม่วงนี่
อ่ะ
อื
ระบายอย่างเงี้ยเนี่ย
ตัวสีชมพูให้เสร็จสิครับ
ม
ถ้าระบายตัวสีชมพูให้เสร็จ
นี่มันไม่ใช่สีม่วง
อ่ะระบายให้เสร็จ เนี่ยสีชมพูเนี่ยอ่ะ
เสร็จยังคะลูก
ปูม้าปูม้า
ขา
ออกกันแล้ว
ไม่ต้องกั้งอ่ะระบายไปเลย
กัน
สี
อ่าเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะลูก
มันมากคือ
วันนี้ครูน้ำตาลให้การบ้านไปกี่วิชาเนี่ย
หนูจะไปหนู
ใครจำได้บ้างปีเตอร์กับบอสจำได้หรือเปล่า กี่วิชาครับ
ดี
มีวิชาอะไรบ้าง มีวิชาคณิต อ่า ภาษาอังกฤษเล่มสีแดงใช่ไหมครับ
อืมดูสีอะไรอ่ะ
อ่าแล้วก็ภาษาอังกฤษเล่มสีม่วงใช่ไหมคะ
อืม ระบายผม ระบายผมคุณครูบอกอะไรอ่ะ
อ่า อย่าลืมทำการบ้านให้หมดนะลูก เดี๋ยวครูน้ำตาลจะไปส่งเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะคะ อ่าครูน้ำตาลจะไปดูเพื่อนๆแล้ว
กัน
คือนอนกลางวันไหมครับ
คุณจะหนูเป็นไหมครับ
อ่าคุณน้ำตาลไปส่งเพื่อนๆแล้วนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมครับ
ครับ ครับ
ครับมา
อ่า บ๊ายบาย พรุ่งนี้คุณครูน้ำตาลส่งไปให้นะคะ ว่าเราเรียน
ไปครับ
หนังสือวิชาอะไรบ้าง เพราะว่าตารางสอนตอนนี้
จะก็เหมือน ครับเหมือนก็เหมือนครับ
ยังไม่เสร็จนะลูกนะ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
อ่าวงกลมที่เสร็จก่อน